สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม Small คลิปนี้เดี๋ยวจะมาดูตำแหน่ง mid lane กันฮะเกมนี้เป็น kled mid lane นะแล้วมีการมา invade กันฮะเดินอ้อมมานอติรุสแฟดไปดึงโดนคาริสตาไปสวยงามมากๆฮะแล้วเป็น kled ที่ได้ first blood มานะว้าว kled นะก็เป็นแชมเปี้ยน mid lane อีกตัวหนึ่งนะที่หลายคนเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นไม่เคยเจอกันนะแต่ว่าตัวมันเนี่ยเล่น mid lane ได้ฮะแล้วก็เก่งมากด้วยนะแล้วยิ่ง เล่นใน solo rank เนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งอืมแต่ว่าก็ต้องดูเพื่อนร่วมทีมด้วยนะว่ามีตัว เอ พี หรือเปล่าว่าเกมนี้มี Ekko กับ Sven ที่เป็นตัว เอ พี เพราะนั้นก็สามารถเล่น kled mid ได้อะ kled mid เนี่ยมันเก่งตรง skill Q นะที่มันสามารถปาใส่ฝั่งตรงข้ามได้ แล้วก็มี skill E ในการพุ่งเข้าไปหาฝั่งตรงข้ามอะคือสามารถ trade ได้แบบง่ายๆเลยอะ เออเดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันว่าจะเป็นยังไงอะ kled mid lane ส่วนตัวเนี่ยเคยเจออยู่นะแล้วก็รู้สึกว่าต่อต้านได้ยากอยู่เหมือนกันนะ item ชิ้นแรกก็เป็น Doran Shield นะก็เป็นเรื่องปกติอะเล่นตัวตีใกล้แล้วเจอตัวตีไกลเนี่ยก็ขึ้นเป็น Doran Shield มาก็ถือว่าเยี่ยมเลย เจอคาทัสอะคาทัสเอาจริงๆก็เป็นตัวเก่งอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะแต่ว่าต้อง main นะต้องจุดให้โดนอะจุดโดนบ่อยๆนี่คือแบบง่ายเลย แต่ว่านั่นแหละความยากของตัวมันก็คือ skill ให้โดนเนี่ยแหละมันโดนยากช่วงเข้าเลนนะก็ไม่มีอะไรนะฟาร์มฟาร์มกันไปอะแล้วก็น่าจะสักเลเวลสามเลเวลสี่ kled ก็น่าจะเริ่ม trade ละจังหวะนี้ trade มั่วไม่ได้อะเพราะว่า อาจจะระแวงป่าฝั่งตรงข้ามหรือว่ายังไม่เห็นตัวป่าฝั่งตรงข้าม ว้าวแอคโคมายืนรอใกล้ๆนะแล้วอืม kled เข้าไปอู้แฟดเลยสวยงาม แอคโคมาวนรอบที่สองนะหลังจากที่ตัดแฟดไปรอบแรกได้อะแต่ว่าแฟดไปปา Q แต่ว่าไอเวิร์นอยู่ใกล้ๆนะ ก็เลยไม่ได้อะไรอะ ตอนนี้กำลังจะเลเวลสี่นะเลเวลสี่นะผมว่าน่าจะมีการใส่เดี่ยวกันนะแล้วจังหวะนี้คารัสเข้าระยะมา kled กด E ไปไล่ตีใส่ตอนนี้ติดคอนเป็นที่เรียบร้อยนะกด skill Q ใส่ไปอู้ trade โหดนะ ว้าว mana หมดแล้วคาทัสเวลาเล่นตัว เอ พี เนี่ยเราเจอตัวตีใกล้เนี่ยส่วนใหญ่ mana จะหมดเนาะช่วงช่วง meta นี้เนี่ย mage เล่นยากเพราะว่า mana มันชอบหมดก่อนเลือดฝั่งตรงข้ามอ่ะคือฝั่งตรงข้ามขึ้น Doran Shield มานี่คือแบบสู้ยากมาก กดยากมากเพราะว่า mana เราจะหมดก่อน กลับบ้านไปนะขึ้นเป็นรองเท้าต้านเวทมาหลังจากนี้ผมว่า kled น่าจะลอยตัวละสบายๆละช่วงต้นเกมไม่โดนกดแล้วก็ได้ first blood มาด้วยได้รองเท้าเร็วนะหลังจากนี้คาทัสก็กดดันไม่ได้ละ kled พยายามที่จะ freeze lane ใส่นะ ดูการเดินของเขาอะ เห็นไหม พยายาม freeze lane พยายามทำให้คาทัสเข้ามาใกล้ๆอ่ะ เราจะได้มีจังหวะในการ solo queue เพราะว่าคาทัสไม่มีแฟลชอ่ะ เห็นไหมการยืนของเขาการเล่นของเขา ฟรีเลนใส่ไปคราวนี้คาทาก็จะเริ่มระแวงและระแวงป่าระแวงโดน gank โดนอะไรครับเพราะว่าไม่มีแฟลช เอาละแล้วแอคโครู้งานนะจังหวะนี้อ้อมมาทางด้านหลังแล้ว stun ใส่ไปเต็มๆนะคาทาตัดใจกด Exhaust แต่ว่าไม่น่าจะทำอะไรได้อะโอ้ jungle เล่นคู่กับ mid แบบดีๆนี่โหดมากนะแอคโคเล่นแบบดีจัดเลยวนแล้ววนอีกอะวนจนได้อะ แต่คาทัสก็ไม่ใช่หมูหมูนะโดน gank ไปสามรอบว่าเพิ่งตายรอบที่สามนะถือว่าเยี่ยมเลย wave กำลังจะดันกลับไปอะ kled ก็ตัดใจดันเลนละไม่ slow push ละแล้วก็มีหลายตัวเลือกนะดันเลนกลับบ้านซื้อของหรือว่าดันเลนแล้วไป gank เลนอื่นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมี ulti เป็นที่เรียบร้อยอะ เล่นได้หลายแบบเลย มีเวอร์นะรอซ้อนคาทัสอยู่ใกล้ๆนะ kled ดันเลนเสร็จก็เดินไปตี control ward นะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำอะไรต่อนะเมื่อกี้เนี่ยเห็นตัวไอเวอร์แล้วว่าอยู่แถวเลนกลาง กลับมายืนเลนกลางเหมือนเดิมอะแล้วก็ freeze lane ใส่คาทัสไปอะคาทัสอยากได้รถนะอยากได้เลเวลจากรถอะ ก็เลยต้องโดนตีหน่อย ตัวมันน่าเกลียดไหม มันสามารถทำแบบนี้ได้อะมีไม่กี่ตัวนะเว้ยที่สามารถทำแบบนี้ได้อะแบบไอเรีย อ่าอู้แล้วกด ulti ใส่ไปเลยฮะ ไล่ตีใส่ไปนะตกม้าเป็นที่เรียบร้อยฮะอู้ไอเวิร์นแฟดมาใส่ก่อให้อ่าน่าเสียดายแต่ว่าขึ้นม้าทันนะโอ้โหสองหนึ่งมาดิ แม่ได้แฟดของไอเวิร์นมา ผมชอบการเล่นแบบแบบนี้มากกว่านะแบบว่าเน้น ยืนเลนเน้นคุม wave เน้นแบบเล่นจังหวะอะไรเงี้ยไม่ชอบแบบเล่นแบบใส่เดียวอย่างเดียวอะเออ นะโอ้แล้วจังหวะนี้ไอเวิร์นมาอยู่ใกล้ๆฮะปาโซโดนเดซี่ไปฮะเดซี่ knock up ใส่ไปนะแต่ว่าไม่น่าใช่ปัญหาอะไรอะ รอดได้แบบสบายๆอยู่แล้วอะโอ้แล้วมีการ teleport ลงมาฮะมาจังหวะนี้เห็นเลงก้าก็เลย teleport ลงมาช่วยฮะสำหรับเบด็อกนะว้าว โอ้ราคาท้าประมาทเข็ดนะเห็นเข็ดเลือดน้อยๆแบบนี้ก็เลยอยากจะสู้หน่อยแต่ว่าเข็ดนะมันมีม้าให้ขี่อะ โอ้ น่าจะได้ก็ได้นะเพราะว่าคาทัสไม่มีแฟลชแต่ว่าน่าจะมี Exhaust แล้วนะแล้วจังหวะนี้ก็โดนสายไปโดน Exhaust กดใส่ไปแต่ไม่ใช่ปัญหาอะไรเลยฮะ ทุบหัวแบบโปโปโปนิ่ง มาแล้วเกมนี้ป่าไปในเบิร์นด้วยสิไอเบิร์นมันเป็นกึ่ง sup jungle อะนึกออกปะมัน มันไม่เน้นฆ่ามันเน้นแบบ ช่วยเหลือรอซ้อนหรือว่าอะไรเงี้ย ดูเขาเล่นน่ะ แม่เจ้า มีการบวกกันที่หลุมมังกรนะ kled เดินมาแล้วนะแต่เลงก้าอยู่ใกล้ๆฮะแล้วก็โดดใส่ไปจังหวะนี้ต้องมอบว่าเป็นเลงก้าที่ชนะเลนนะ ก็เลยเดินมั่วแล้วฮะ ว้าว ตอนนี้ได้ item mythic มาเป็นที่เรียบร้อยในนาทีที่ประมาณ สิบสอง ก็ถือว่าเร็วนะ ได้รองเท้าแล้วก็ได้ item mythic มา เราสามารถเล่นแบบนี้ก็ได้นะ เล่นแบบคุม wave แล้วก็ solo queue ในเลน หรือว่าจะเล่นแบบดันเลนแล้วก็เดินนะ สามารถเล่นได้หมดเลย แต่ว่าเกมนี้ kled เล่นแบบดันเลนแล้วก็ถ่ายเพจนะ ถ่ายเพจแล้วก็ solo queue ก็เล่นได้อะสามารถเล่นได้เหมือนกัน เลงก้ามาป่วนที่ mid lane นะ กด ulti ใส่ kled ไปแล้ว kled ต้องมอบว่าเป็นเลงก้าที่ตอนนี้กำลังจะทำแบกนะ ตบ top lane ได้อะ เดิน gank เดิน roam เลย แล้วเอท็อกเนี่ยมันเป็นตัวที่ตีเพจป้อมไม่เก่งอะเพราะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องเสียเพจเลย ว้าว มาแล้วเอท็อกหนึ่ง kill มี teleport นะ สามารถ teleport ไปช่วยเพื่อนได้ แล้วมีการบวกกันที่หลุมริปาตันใจ teleport ลงไปนะคาทัศไม่น่าจะมาช่วยได้ทันนะ แล้วมีการกด ulti มาช่วยของทางคาทัศนะ เขียดเข้าไปคุกวงในมาจังหวะนี้เป็นฝ่ายสีฟ้าที่ดูดีกว่านะ เร็วตายไปอะ kled กำลังจะมี ulti ในสองวินาทีอะแต่ว่าตกม้าเป็นที่เรียบร้อย เดินมาที่เลนกลางนะ ตอนนี้มี ulti เป็นที่เรียบร้อยฮะแล้วเร็ว face check เข้ามาโดนนอตรุสดึงใส่ไปจังหวะนี้กระโดดหนีไปก็ไม่รอดนะ ว้าว face check เข้ามานะ อันตรายอะ เริ่มมอกันแล้วเอทอก็เริ่มมอแล้วเพราะเห็นเลงก้าเดินบ่อยอะก็เลยต้องมาจอยด้วย แล้วเลงก้าอยู่ข้างล่างคนเดียว เดินมาหาเลงก้าข้างล่างนะแต่เลงก้าตัดใจกด ulti เป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วตัดใจกระโดดใส่เซอร์เวนนะ แต่ว่าโดนเอ็กซอร์ก็น่าจะต้องมอบอะว้าว เคดกลับมาที่เลนกลางนะแล้วเจอคาริสตาคาริสตาก็ไม่ได้กลัวเหมือนกันนะเลเวลห่างแต่ไม่ได้กลัวอะไรอะแล้วกด ulti ใส่ไปเลยเรียบร้อยอะไม่กลัวหรอ ต้องมอบนะ เขาเล่นแบบ โคตร perfect อะ ทุกการเดินทุกการกระทำนี่คือแบบ มีเหตุผลหมดเลยอะไม่ได้เดินแบบมั่วซั่วดูอะเล่นแบบล็อกจัดเลย ถ่ายป้อมกันรัวๆเลยนะนอตรู้ดึงไปไม่โดนนะเสียดายอะ แบบห้าคนใส่กันรัวๆเออ คือทุกคนรู้ไงว่าเลงก้าฝั่งตรงข้ามเกิดอะวิธีที่ชนะเลงก้าก็คือยืนกรุ๊ปกันอะนึกออกปะเลงก้าเป็น assassin มันแบบ เข้ามาหนึ่งห้าไม่ได้อะ ก็ยืนกรุ๊ปกันออด้วยกันรัวๆแล้วเกมก็กลับมาเลยหลังจากที่ช่วงหนึ่งอะที่แบบ เลงก้าแม่งทำแบกอะพอทีมฝั่งสีฟ้ากรุ๊ปกันปุ๊บเลงก้าเล่นไม่ได้เลย ช่วงนี้ผมภูมิแพ้กำเริบอะ ก็เลย ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยเพราะว่าภูมิแพ้กำเริบ ตื่นมาแล้วเป็นภูมิแพ้ตลอดเลย เลนกลางอะใส่เดียวกัน มีการอ้อมมาทางด้านหลังของทางเอคอร์ดเอทอกครับแล้วก็โดดใส่คาริต้าไป มาละเซเว่นเข้าไปคุกวงในนะเซเว่นนะ โอ้โห นิ่งอิทาจิ เร็วกระโดดเข้ามา เห็นเขาเล่นดีจัดเลยไม่มั่ว แต่ว่าเอทอกก็โดนคาริสต้าไครัวๆนะแล้วมี ulti ของทางคาทัสมาเคทอกต้องหันไปสวนนะเพราะว่ายังไงก็ตายอยู่แล้วอะยี่สิบเอ็ดนาทีทีมฝั่งตรงข้ามหลังจากชนะ fight ไปก็ตัดใจเปิดมังกรนะแต่ว่าน่าเสียดายที่ kled มี teleport นะสามารถ teleport มาเช็คได้แล้วมี ulti ด้วยนะผมว่า fight นี้สามต่อห้าก็ไม่ใช่เรื่องแย่นะแล้วก็โดดเข้าไปฆ่าคาทัสมาได้อะหันไปไล่ตีใส่คาริสตาคาริสตาก็ตีบารอนไม่หยุดเลยนะแหมจังหวะนี้อาจจะเป็น misplay แต่ว่าต้องถอยออกมาก่อนนะสำหรับ kled โอ้ย่าเยอะขนาดนี้อันตรายนะโอ้โหแล้วเลงก้ากระโดดใส่ control ward นะ ว้าวโอ้มาละไอแมวโอ้โห อ้าขึ้นมาไม่ทัน พิวจัดเลยนะไอเลงก้าตัวนี้เนี่ยแต่ว่าถือว่าคุ้มเลยนะอ่าสู้ fight Baron ฝั่งตรงข้ามได้ทำให้ฝั่งตรงข้ามไม่ได้ Baron แต่เมื่อกี้เนี่ยคาริซ่าอาจจะตี Baron เพลินไปหน่อยนะถ้าถอยออกมาเนี่ยผมว่า fight อาจจะดีกว่านี้เกิดมาอีกครั้งอะเดินมาเจอไอเวอร์นะแล้วนอร์ตรุสดึงสวยมากๆอะ อ่านิดเดียว ไม่ตายเหรอ ไม่ตายอะ โอ้เราเป็นเขตที่ตกมาเป็นที่เรียบร้อยอะ fight นี้ ดูโอเคอยู่นะเอทอกซ้อนสวยอะ ว้าวโอเค เขตรับ damage รับ skill ได้เยอะจัดเลยแล้วก็น่าจะได้ Baron ตัวนี้ไปอะ หลังจากได้ Baron ไปฮะก็ตัดสินใจมาเปิดมังกรต่อเลยฮะเป็นมังกรเฮกเทคนะแล้วโอ้ขาทัดอะ เดินเม่อเม่อเดินเม่อเม่อนะจังหวะนี้ เข็ดกด ulti ใส่ไปแล้วตัดสินใจแฟดไปใส่คาริสตาเลยครับเหมือนจะรู้ว่าคาริสตาไม่มีแฟดนะแล้วก็ฆ่ามาได้ฮะว้าว ตัดสินใจดีจัดจัด โอ้ ชนะ fight ไปแล้วก็ขึ้นบ้านฝั่งตรงข้ามนะหากจะได้ inhibitor อะ น่าจะได้ inhibitor ไม่น่าจะ end ได้ โอ้มีตาเลงก้าขึ้นบนหัวเข็ดแล้วแล้วก็โดดใส่ไปเข็ดปลาอีกอ่ะคิวไปไม่โดนนะต้องหันสวนแล้วจังหวะนี้เพราะว่าหนีไม่ได้นะแล้วมีเร็วอยู่ใกล้ๆนะกระโดดไปพร้อมกับกด ulti เลยฮะจังหวะนี้อยากฆ่ามากๆนะ เอทอกอะ สับโดนไปสองดาบสามดาบโอเคนิ่งอะรอซ้อน ชิ้นที่สามมาเป็นเดดแดนนะแล้วก็ teleport มาที่ top lane นะ ulti ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยละ แม่แต่ไอเวอร์นะปลูกหญ้าไว้นะ เอทอกอะ รอจังหวะอยู่แล้วเหมือนเอ็กโคจะโดน root หรือเปล่าเมื่อกี้นี้ต้องโอ้แล้ว stun โดนไปสองตัวสวยงามจัดๆอะ เลงกากระโดดไม่หยุดนะเร็วเข้ามาคุกวงในจังหวะนี้เข็ดตีไม่หยุด กด ulti เข้าไป โอเค อาจจะ จี จี ฝั่งตรงข้ามไม่น่าจะต่อต้านได้ละ โดนสอง fighter ไปแล้วก็สอง เอ พี แล้วก็ตัวทำจังหวะอีกหนึ่งตัวนะ โอ้ถือว่าเป็นสุดยอดทีม comp อยู่เหมือนกันนะทีม comp นี้ คลิปนี้ก็ประมาณนี้อาจจะมีเสียงแบบหายใจซื้อน้ำมูกนะเพราะว่าเป็นภูมิแพ้แล้วก็พูดผิดพูดถูกเยอะมากไม่ไม่ได้ไม่ได้ทำคลิปแล้วมัน พูดไม่ ไม่ถูกนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ